ไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญในชีวิตของคุณพ่อการ์โล เดลลาโตเร ข้ารับใช้พระเจ้า แต่ทุกเหตุการณ์ในชีวิต ล้วนแต่นำไปสู่แผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในฐานะผู้ก่อตั้งคณะธิดาพระราชินีมาเรียผู้นิรมน ผู้รับการเจิมถวายตัวที่อยู่ท่ามกลางโลก รูปแบบชีวิตครอบครัว การดำเนินชีวิตฉันพี่น้อง การเป็นประจักษ์พยานด้วยชีวิต เป็นลักษณะพิเศษ ที่คุณพ่อการ์โล เดลลาโตเร ประทับใจอย่างลึกซึ้ง คุณพ่อบันทึกความทรงจำอันงดงามเหล่านี้ ตามจังหวะแต่ละช่วงของชีวิต อันนำไปสู่การสังเคราะห์ความคิดที่เป็นรูปธรรมที่เด่นชัด ผ่านประสบการณ์อันยาวนาน และส่งทอดอัตลักษณ์นี้ มายังคณะธิดาพระราชินีมาเรียผู้นิรมน